สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อ้าว คราวนี้ก็มา ตัดแต่ง กิ่งมะดัน ใกล้หน้าฝนแล้วตัดแต่งเดี๋ยวเขาจะได้แตกใหม่ เพราะว่ายังไม่เห็นติดลูกเคยติดอยู่ปีเดียวโดกโดก โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาววัยสาว วัยสาวร้องไม่ได้เพลงนี้ร้องแล้วขัด ขัดขัดรู้สึกจะไม่ขัดความเป็นจริง เอาสาวเหลือน้อยนี่เดี๋ยวเราให้ดูอะไร พอดีเราตัดเสร็จแล้วเราได้ยินเสียงนะเสียงร้องไง เนี่ยเราก็นึกว่านึกว่าอะไรวะนึกว่ารังนกอยู่ตรงนั้นที่ไหนได้อยู่ที่ต้นนี่กระท้อน ไหนขอดูหน่อยลูกแล้วอีแม่ทำไมมาหาหาบ้านให้หนูแบบนี้นะฮะ ดูสิเนี่ย ฮะ ฮะ ทำไมแม่หนูเขามา ทำอะไรให้แบบเนี้ย ฮะทำไมไม่ไปทำรังที่มัน แข็งแรงกว่านี้อ่ะ เอาลูกโทนลูกโทน นะ อุ้ยตายแล้ว พยายามดูแลดีๆนะไอเราก็ตกกระจายนะเนี่ยเอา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 จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวรอแม่เดี๋ยวรอแม่นะจ้าแม่ออกไปหาอาหารให้กิน ตกใจ <laughs> นึกว่าตายแล้วตัดแล้วทำรังนกหล่น อืมนี่ยอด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 อ่อนๆเดี๋ยว ยอดอ่อนๆของมะดันเนี่ยไปต้มต้มใส่ต้มยำ ต้มยำอะไรก็ได้ต้มส้มอะไรก็ได้อุ้ย อร่อยนะจ๊ะเนี่ยกินกับ ส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ได้ รสชาติคล้ายๆชะมวง ชะมวงกับมะดันเนี่ยมัน ตระกูลเดียวกันปะเนี่ย เนี่ยอร่อยนะ ทีนี้รอดูว่าที่เราตัดแต่งไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ยังไม่ได้เก็บกวาดเลย นี่ เห็นไหมปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักธรรมชาติ เอามาหมักหมักหมกหมกแต่เราไม่ได้ ไปเร่งเขานะ ถ้าเราอยากจะเร่งก็ ไปเอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักต่างๆมาลดรดราดได้เลยนะเนี่ย เนี่ยแล้วก็ถ้าจะทำให้เป็น ดินปลูก ก็เอาขี้วงขี้วัวกับดินมาใส่ผสมกัน เราก็จะได้ดินปลูก ที่มีธาตุอาหาร สำหรับต้นไม้ หัวเหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยจริงๆ ตรงนี้ยังไม่ได้กวาดนะ เห็นไหม ตรงนี้ยังไม่ได้กวาด รอก่อนเฮ้ยยังไม่ได้คนนี่เลยเดี๋ยวกัน ยังไม่ได้เก็บกวาดเลย ขอคนหน่อย ตาเอ๋โอ้ย นี่น้ำหมักผลไม้ที่เราเคยทำคลิปให้ที่เก็บชมพู่มาเห็นป่ะเนี่ยชมพู่เห็นป่ะ เอามาหมัก ปลูกชมพู่ทำปุ๋ยหมัก <laughs> แล้วก็ไปเลี้ยงปาร์ตี้หนอนกับนก ปลูกไว้ทำปุ๋ยกับเลี้ยงหนอน <laughs> ดูต้นชมพู่ใหญ่ไหม ต้นใหญ่นะ เออปลูกตั้งแต่หลังน้ำท่วมห้าสี่อ่ะ อืม น้ำท่วมต้นไม้ตายเกลี้ยง ไม่เหลืออะไรสักต้น แล้วเหลือต้นอะไร ใช่เหลือขี้เหล็กต้นหนึ่ง ทนดีเหมือนกันแต่เราก็ไปตัดออกซะ ปลูกใหม่ไม่เป็นไร ตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ว่าขี้เหล็กก็มีไอ้นี่สรรพคุณในการ เอ่อ ทำสมุนไพรไล่แมลงได้ด้วยไง ตอนนั้นไม่รู้ ย้อนไปเมื่อปีห้าสี่อ่ะเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ปลูกมีแต่แม่เป็นคนปลูก อืมสับปะรดสับปะรดได้หมด นี่คอยคน นี่พวกนี้เป็นน้ำน้ำนี่หอมนะเนี่ยเออเป็นน้ำหมักผลไม้ที่หอมนะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะ เนี่ยชมพู่เนี่ยคิดดูเอาก็แล้วกันน้ำตาลเยอะดี เพราะฉะนั้น น้ำหมักชมพู่เยอะๆเขาก็จุลินทรีย์นี่ มีกิน จุลินทรีย์เขากินพวกน้ำตาล น้ำตาลเป็นอาหารจุลินทรีย์ อ่ะคนเสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรเลยวันนี้ <laughs> เหนื่อย วันนี้มาคลิปสั้นๆฝากกดติดตามช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องด้วยที่เข้ามาช่องเรานะจะได้ความรู้นะเราจะย้ำเสมอว่าช่องเกษตรช่องปลูกผักอะถ้าเราเข้าไปทุกช่องเนี่ย เขาจะให้ความรู้เรา ทุกช่องเลยแต่ละช่องเนี่ยเขาก็มีการทดลองทดลองทดสอบนู่นนี่นี่นั่น ให้เราได้เห็นนะบางอย่างเราไม่เคยรู้เราก็ได้รู้อ่า ช่องเกษตรทุกช่องเลยนะ ติดตามไปเลย โอ้ยเหนื่อยหอบ ไปแล้ววันนี้มาแค่นี้ <laughs> พอแค่นี้นะ